สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับ ก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม ตอนนี้นะคะ Free Fire เนี่ยเร็วๆนี้นะคะกิจกรรมเนี่ยจะมีเข้ามาในน่าจะเป็นสัปดาห์นี้เลยนะคะพี่แก้วเลยรีบเอามาแจ้งน้องๆก่อนนะคะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะผมสิ่งที่จะมานะคะผมอย่างแรกเลยทุกคนรอคอยมากๆนะพี่แก้วเชื่อว่าหลายคนคือรอคอยมากนะนั่นคือกล้ามทองนะครับผมหรือว่าเขาเรียกกันว่าสักทองเนาะทั้งชายและหญิงเนี่ยมันจะกลับมาแน่นอนนะคะแต่ว่า อ่าพี่แก้วคิดว่ามันน่าจะกลับมาตู้แบบเดิมนะที่มันจะเป็นตู้ออกใช้อะไรนะตัวหินนะคะเอาไปแลกเนาะเพราะว่ามันจะมีทั้งอ่าสักดำสักฟ้าสักทองอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็มีแยกชายหญิงอีกต่างหากนะคะก็ใครที่รออยู่นะคะผมมันจะกลับมาแน่นอนนะคะคาดว่าภายในสัปดาห์นี้ด้วยซ้ำนะคะผมใครที่รอนี่เก็บตังค์เอาเลยนะเก็บตังค์เลยนะ บอกเลยว่ามาแน่นอนนะครับผมอันนี้พี่แก้ว confirm นะครับผม อ่าและก็อันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นท่าทางนะคะเปิดตัวนะคะก็กิจกรรมนี้เนี่ยเข้ามาแล้วเมื่อคืนนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมมาดูนะคะก็อย่าลืมเข้าเกมไปดูนะอันนี้จะเป็นท่าทางเปิดตัวนะคะของห้าปีนะคะนี่อย่างงี้อ่าเป็นการเข้าห้องนะคะผมที่แบบเอฟเฟกต์แบบว่าอลังการงานสร้างเบอร์แรงมากนะครับผมแล้วก็ดูเหล่ทอมากๆเลยนะครับผม และก็จะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะทุกคนนั่นคือบอร์ดนะคะเป็นบอร์ดห้าปีเช่นเดียวกันนะคะผมมาในตู้ของ แปดที การันตีนะคะลองไปรีเกมดูนะคะว่า แปดที การันตีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะรู้สึกว่าอ่าท่าทางเปิดตัวกับบอร์ดเนี่ยมาในส่วนของ อ่าหมดประมาณเขาเรียกว่าอะไรอะหมดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเพชรนะเพราะว่าเมื่อคืนพี่แก้วสุ่มอยู่นะใครอยากดูสุ่มก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะแก้วทำสุ่มไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม และก็นี่เลยครับผมท่า Broken Heart นะครับผมก็คือใจแตกสลายฮะมุงนะฮะ ท่านี้ฮิตมากนะครับผมในช่วงที่มาครั้งที่แล้วนะคะก็เอาไว้ใจแตกสลายในการทำคลิปนะครับผมได้เลยนะจะกลับมาแน่นอนนะครับผมเป็นท่า Broken Heart เออรักฉันไปเออไม่ไหวแล้วงอแง อะไรก็ไม่น่ารักเท่ากางเกงในพี่แก้วบอกเลย พี่แก้วไม่ได้ดูท่านะดูกางเกงในนะ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นคือเป็นชุดนะคะผมเป็นเซตนี้เลยนะคะโอ้โหคือแบบเฮ้ยหน้าเขาดูแบบมีอะไรอะไรทุกคนอ่ะพี่แก้วให้ดูเสื้อก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นเสื้อนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ของเขานะคะนี่มีความแบบตาแดงมีเอฟเฟกต์ออกมาจากตานะครับผมแล้วก็วิ่งมาด้านหน้านะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะคะแล้วก็ห้อยจตุคามรามเทพนะครับผม อ่ะในส่วนของกางเกงนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนค่ะนี่ก็จะดูแบบว่า อ่าจะออกแนวคล้ายๆทรงกางเกงพวกอะไรนะ พวกออกกางเกงหัวจิ้งจอกแดงหรือเปล่านะออกแนวคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าไม่เหมือนนะอันนี้ออกแนวมีจำนะครับผมและก็รองเท้านะคะนี่รองเท้านะคะเป็นธีมแดงทุกคนค่ะเป็นธีมแดงนะแล้วก็ทรงผมนะคะโอ้โห ทรงผมว่าเลท่อมากเลยนะฮะ อื้อหือ นี่ ดูข้างหลังมีแบบ โอ้โห ลูกลงลูกเล่นนะครับผม ใครเป็นสายชอบปล่อยหางเต่านะฮะ ต้อง ต้องจัดนะทุกคนค่ะ และก็นี่เลยนะครับผมจะเป็น เอ่อ เอฟเฟกต์ของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การตกแต่งหน้าตานะคะ ก็จะแบบว่าดูแบบ โอ้โห โหดหล่อเหลาเอาการนะครับผม นี่ นึกว่ามายงชิดลายพรางมาซ่าน ก็กิจกรรมนี้นะผมจะกลับมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม ไม่ใช่กลับมา มันจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ กล้ามทองนะคะ ท่าทางนะ เปิดตัวนะ แล้วก็บอร์ดนะคะ แล้วก็ท่า Broken Heart นะคะ แล้วก็ชุดของผู้ชายตัวนี้นะคะ กลับมาแน่นอน ใครที่รออยู่เนี่ย รอได้เลยนะคะผม น่าจะไม่เกินสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่แก้วรับให้ดูแล้วกัน อ่ะ รับรางวัลเลยแล้วกันนะครับผม ใครที่อยากรู้นะคะว่า เอ้ย เร็วๆนี้จะมีอะไรเข้ามาบ้าง จะมีกิจกรรมอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะครับผม ก็ติดตามพี่แก้วไว้นะคะ
Can I trust you on this?
พี่แก้วจะพยายามมาบอกให้เร็วที่สุดนะคะผม เท่าที่จะ ทำได้เลยเนาะ
É hora do show.
อ๋อ ถ้าเกิดแบบไม่ได้ติดงานอะไรนะคะ พี่แก้วจะพยายามมาบอกให้เลยนะว่าแบบ เอ้ย มันเป็นยังไง อะไรจะมาไม่มานะครับผม เออ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ ในชุดนี้เลย โอ้โห ที่แต่งหน้าเหรอกูเนี่ย <laughs> เดียว ยิ่งกว่าเดียว แล้วกลับมาใส่ โอเค โอ้โห โอ้โห โคตรแมนเลย อาจจะไปเฮ่ แมนไปมุ้ย กระเป๋าโคตรบุ้งมิ้ง แต่แมนมากๆเลยนะครับผม อย่างที่บอกครับผม กล้ามทองมาแน่นอนครับ ใครที่รอ เตรียมเพชรรอเลยฮะผม ก็ฝากไว้กับกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆจะรีบมาบอกให้ทราบเลย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.